วันนี้มีเมนูยั่วลิ้นอีกละจ้า เมนูยำจิ้งหรีดตัวจิ๋วจ้ะ อร่อยอร่อย ไปดูขั้นตอนการทำกันนะจ๊ะ รับรองอร่อยหม้อร่อง ก็นี่เด็ดตัวจิ้งหรีดนะแกเอ้ยจิ้งหรีดน้อยฉันคัดไว้เมื่อเช้านี่จ้ะ แล้วจะชั่งดูมันจะได้จักขีด โอ้ยได้2 ขีดหนึ่งจิ้งหรีดน้อย2 ขีดใครดูเด้อจะทอดได้หลายปานไรเดี๋ยวจะทอดให้ดูเด้อจ้ะ ทอดบ่ต้องใช้ไฟแรงดอกเด้อจ้ะไฟกลางๆจ้ะเพราะมันตัวเล็กตัวน้อย แล้วก็ค่อยคนค่อยกลับเขาดามันจะได้สุกทั่วถึงจ้ะนั่นเห็นไหมเรามันก็เริ่มพองขึ้นแล้วเนาะแมงน้อย2 ขีดเวลาทอดเสร็จแล้วมันก็จะเริ่มหลายแล้วล่ะเนาะ ทอดกะว่ามันเหลืองมันสุก พอกินกรอบๆนะอย่าไปทอดจนไหม้เด้อ กะพอว่ามันใกล้สุกแล้วแกก็ใส่ใบมะกรูดสดซอยลงไปถั่วแล้วก็คนให้มันกะว่าใบมะกรูดมันกรอบแล้วก็อย่า ไปรอให้ใบมะกรูดมันเปลี่ยนสีเด้อเดี๋ยวมันจะขมจ้ะให้มันยังคงอยู่สีเขียวๆนี่แหละจ้ะแล้วก็ตักขึ้นมาเลยกลิ่นมันหอมหอมเด้อใบมะกรูดทอดเนี่ยหอมมีแรงจนเดี๋ยวพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนเองไปเตรียมของยำกันเถอะจ้ะกันนี่แล้วมีน้ำพริกเผา2 ช้อนชา น้ำตาล2 ช้อนชา รสดี1 ช้อนชา แล้วก็น้ำปลาเด้อสัก4 ช้อนโต๊ะลองใส่แต่น้อยก่อน ถ้ามันจืดค่อยเติมเอาทีหลังก่อนเนาะ แล้วก็คนเด้อมาคนเด้อ คนให้น้ำตาลกับน้ำพริกเผามันเข้ากัน แล้วก็จะมีตะไคร้ซอยหอมซอย พริกแดงซอยจ้ะก็กระเทียมสับจะใส่ลงไปเลย แล้วก็คนกุเลกุเลกุเลอีกรอบจ้ะทำไมฉันชอบพูดคนกุเลกุเลเนาะ จักกี่บอกยังไงจักบอกว่าคนซ้ายคนขวามันก็ไม่ถูก แล้วก็ใส่แมงที่เราทอดผักเอาไว้เนี่ยจ้ะ ลงไปเลยจ้ะ คนปนกัน แล้วก็ตามด้วยมะม่วงสับเข้าไปทั่วขึ้นชื่อว่ายำมันต้องมีรสเปรี้ยวด้าเนาะกันนี่เด้มะม่วงสับนี่เด้ก็เป็นรสเปรี้ยวของเขาน่ะมันก็อร่อยหอมเข้ากันจน มา ก็คนอีกแหละ คนปะคนมือเดียวบ่ถนัดเดี๋ยวฉันขอคนสองมือก่อนเด้อจ้ะระวางกล่องไว้ก่อนเด้อแล้วจะคนให้ดูถ้าได้คนสองมือกับคนแป๊บเดียวนะก็เสร็จเลยเนาะ ได้ชิมก่อนนะ อร่อยไหม แซ่บ อร่อยมากเลยจ้า เทใส่จานกันนะจ๊ะ อุ้ย เสียดายนะ เอาช้อนตักใส่ แล้วโรยด้วย นี่ ผักชีใบเลื่อย อร่อยยัง คนชิม จักอร่อยไม่อร่อยนะ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว โอ้ ก็ที่อร่อยแล้ววะ อันนี้คือลูกโดดนะจ๊ะ นี่ใครจะชอบเผ็ดไปกว่านี้ก็ใส่พริกทอดได้ โอเคจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็นี่แหละหน้าตาของยำจิ้งหรีดน้อยจ้ะ โอ้ย อร่อยหม้อร้อง หม้อร้องก็เผลอไปกินลูกโดดนี่ละจ้า น้ำตาไหลเลย <laughs> เดี๋ยวจบคลิปก่อนเด้อ เดี๋ยววันหลังจะพากินแนวใหม่อีกจ้า